คือโยมแม่คาดไม่ถึงว่าจะมาเจอพิธีกรรมที่ ศักดิ์สิทธิ์ที่ขลัง ดูยิ่งใหญ่แล้วก็ทำให้ใจฟูมาก
บุญก่อนได้ทำมานำพาให้พบกันทุกวันช่างปลื้มใจทุ่มไปไม่หยุดยั้งภาพจำไม่จางไปตรึงติดชิดดวงใจยังหวนคะนึงถึงบุญนั้น ใจหยุดนึกกลางกายปลื้มบุญไม่รู้ใครให้เรานึกทุกวันทบทวนไม่เลือนหายเฝ้าเก็บไว้ข้างในตรงสุดลึกดวงใจบุญนั้น พาให้สุขสันต์ บุญนั้นคือทุกสิ่งยังไม่เคยเลือนลางยังหวนจำวันเก่าบุญที่เราทำมา ทบทวนบุญทุกอย่างที่ได้ทำทุกครา ปลื้มบุญทั้งดวงใจ
ในโครงการของพระนวกะสองนะครับที่เปิดให้มีการจัดกิจกรรมเรียนรู้งานของพระพุทธศาสนานะครับเพื่อ ท่านจะได้มีความรู้นำไปใช้ในการเผยแผ่งานขยายของพระพุทธศาสนาเพราะการที่ ตัวพระเองที่ท่านเข้ามา บวชและก็เข้ามาฝึกตัว เป็นประโยชน์ตนกับตัวท่านแล้วนะครับท่านก็จะได้นำความรู้ทั้งหมดลงไปถ่ายทอดลงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ประชาชน
คือทุกสิ่งยังไม่เคยเลือนลางยังหวนจำวันเก่าบุญที่เราทำมา ทบทวนบุญทุกอย่างที่ได้ทำทุกครา ปลื้มบุญทั้งดวงใจ
พอได้มามีส่วนร่วมในการที่ส่งเสริมการศึกษาของพระ มันรู้สึกว่าเป็นบุญที่ยิ่งยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกอย่างนึกไม่ถึงค่ะ ปลื้มค่ะ ปลื้มจริงๆ
บุญนั้นคือทุกสิ่งยังไม่เคยเลือนลางยังหวนจำวันเก่าบุญที่เราทำมา ทบทวนบุญทุกอย่างที่ได้ทำทุกครา ปลื้มบุญทั้งดวงใจ ทบทวนบุญทุกอย่างที่ได้ทำทุกครา ปลื้มบุญทั้งดวงใจ ทบทวนบุญทุกอย่างที่ได้ทำทุกครา ปลื้มบุญทั้งดวงใจ
พระนวกะ ทุกรูปในนี้ท่านจะได้ไปเผยแพร่เผยแผ่ธรรมะทั่วประเทศอยู่ตามศูนย์สาขาโยมแม่รู้สึกว่านี่คือเป็นโอกาสที่โยมแม่ได้บุญ ได้บุญที่แบบ ให้ทำคนเดียวเขาไม่มีโอกาสได้ทำขนาดนี้ค่ะเป็นบุญจริงๆค่ะค่ะ